คุณผู้ชมครับแห่งเมื่อกี้วันนี้แล้วนะครับหมู่เฮาจะต้องเตรียมการออกไปใจซิดในการเลือกตั้งสสก็ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับการเลือกตั้งเตือนนี่ข้อห้ามของผู้สมัครนะครับข้อควรระวังของหมู่เฮาตีเป็นผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งมีอะไรอย่างกันพ่องนะครับจะได้มาอูจ่าในช่วงนี้สนทนาก็ว่าอูจ่ารายการเจ้านิติภาคเหนือนะครับขอต้อนรับผอ.นพดลสุยะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ
ป้ากันแหมเตือนหนึ่งผอ.ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
ครับ
ก่อนตีจะอู้ถึงข้อควรระวังของผู้สมัครกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผอ.ครับเอกให้ฮู้ว่าผลการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตของจังหวัดเชียงใหม่ตีหมดเขตไปเมื่อวันที่5มีจำนวนนักในหมดไหนครับผอ.ครับ
ครับ ปรากฏว่าการลงทะเบียนออกเสียงนะครับ
ครับ
มีคนลงทะเบียน ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง 3 วันนะฮะวันที่ 3 วันที่
ครับ
4 วันที่ 5 มีคนลงทะเบียน 61,400 คนนะครับ
อืม
อันนี้ยังบ่สิ้นสุดเตื้อเพราะว่า ผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกเสียงประชามตินอกเขตเนี่ยบางท่านเนี่ยส่งเอกสารทางไปรษณีย์มา
อ๋อ
ก็ไปค้างที่ระบบไปรษณีย์ก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ของออกเสียงประชามตินะครับ
ครับครับ อืม
ส่วนของการเลือกตั้งสสเนี่ย มีคนลงทะเบียนถึง 91,000 เศษก็เหมือนกันนะฮะระบบไปรษณีย์ก็ยังคิดว่าคงค้างอยู่เพราะว่าเปิ้นเอาถือตาประทับไปรษณีย์เป็นสำคัญนะครับสิ้นสุดวันที่5นะครับ
ครับ ครับ
ไปรษณีย์เปิ้นอาจจะไปมอบให้สำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนท้องถิ่นแล้วก็เปิ้นก็จะไปลงระบบออนไลน์ให้แหมรอบหนึ่งของนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็น จังหวัดหนึ่งที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขตมากที่สุดนะครับ
ครับ พอยังเฮาตีเป็นผู้ที่มีความประสงค์ในขอการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเอียครับเฮาจะฮู้ได้จะได้ว่าทุกอย่างลงตั๋วแล้วสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้อย่างเงี้ยครับผอมีการตอบรับมีการส่งจดหมายบอกเฮาหรือว่าเฮาสามารถเช็คช่องทางได้จะได้พ้องครับ
ครับหนึ่งก็คือว่าสำนักทะเบียนท้องถิ่นสำนักทะเบียนออนไลน์
ครับ
เทศบาลเนี่ยเปิ้นจะส่งเอกสารแจ้งเจ้าบ้านให้ทราบนะครับภายในวันที่ 18เนี่ยจะได้รับเอกสารแล้วว่าในทะเบียนบ้านของเฮาเนี่ย
ครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนไหนนะครับมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่หน่วยไหนและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนไหนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนไหนลงทะเบียน เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งในเอกสารจะแจ้งไว้ให้สองเขาก็สามารถตรวจสอบในระบบออนไลน์ที่เขาได้ลงทะเบียนไป
อื ม ครับครับ
อันนี้ถือว่า ง่ายที่สุดนะครับพอจิ้มเข้าไปก็เจอแล้วว่าเขาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนนะครับซึ่งวันที่13 มกราคมนี่
ครับ
สำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับเปิ่นก็ ปิ้นรายชื่อให้กับ ตัง ทั้งเขตนะครับ ซึ่งมีกกต.เขตเนี่ย เป็นบุคคลที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งและจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในจังหวัดเชียงใหม่
ครับ แต่ว่าการเลือกตั้งรอบนี้ก็จะมีอะไรอย่างที่แตกต่างจากเดิมก็คือเขาจะได้บัตร3ใบครับผอครับ
ครับ
ครับ
เนื่องจากว่า เดิมทีเนี่ยหลังจากมีการยุบสภาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2569 เปิ้นก็ได้ประกาศให้มีการออกเสียงประชามติเรื่องเกี่ยวกับ เห็นชอบสมควรที่จะมีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้กระบวนการ เลือกตั้งและออกเสียงประชามติเนี่ยสามารถที่จะ กระทำในห่วงเดียวกันวันเดียวกันได้ ดังนั้นการรับบัตรเลือกตั้งนะครับ2บัตรแรกกากบาทในแบบบัญชีแบบบัญชีรายชื่อของสสกรนะครับแล้วก็ไปหย่อนลงในหีบคือถูกประเภทนะครับแบบบัญชีรายชื่อแบบบัญชีหลังจากนั้นก็ไปรายงานตัวอีกโต๊ะหนึ่งซึ่งอยู่ในหน่วยเลือกตั้งเดียวกันนะครับ
อื ม ครับ อ๋อ ครับครับครับ
รับอีกบัตรหนึ่ง
อื
ก็
ม
สอบถามว่าท่านเห็นชอบสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับ
ครับครับ
ความช่อยที่คือทำกากบาทนะครับคือมีใครเห็นชอบไม่เห็นชอบหรือไม่แสดงความคิดเห็นแล้วก็ไปหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้ง
ครับ ตอบแค่3อย่าง
ครับ
เห็นชอบ
เลือกฮะ
ไม่เห็นชอบ
ไม่แสดงความคิดเห็น
และไม่แสดงความคิดเห็น
มีช้อยให้เลือก
มีช้อยให้เลือกต่อเอี้ย
ได้กากบาทครับกากบาทได้
อื ม
ช่องเดียว
ครับแล้วก็เอาไปหย่อน ในอันหีบัตของเปิ่น
หีบบัตรครับ
ต่ออันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่จะต่างจากเดิมที่เฮาเคยเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านๆมาปีนี้ปีหนึ่งรอบนี้การหาเสียงก็ถือว่าคึกคักเหมือนกันนะครับผอครับตอนนี้คือ เรื่องของป้ายหาเสียงเนี่ยครับเปิ่น มีกฎระเบียบออกมาเลยมันก็คือว่าป้ายจะต้องขนาดเต่ากันจำนวนป้ายก็ต้องมีจำนวนเต่ากันจะบ่ฮื้อแบบมีแป้งต้นทุนไงขอแป้งป้ายใหญ่ๆจำนวนหลายๆแผ่นอีกอันเนี้ยบ่ได้มันก็ครับผอครับ
ครับ การเลือกตั้งครับถือว่าเป็นการให้ความเท่าเทียมกันของผู้สมัคร
ครับ
ทั้งพรรคการเมืองทั้งสสแบบแบ่งเขตนะครับก็คือว่า
ครับ
ทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยก็ได้ลงนามประกาศว่าสถานที่ตรงไหนบริเวณใดที่สามารถให้ ผู้สมัคร แล้วก็พรรคการเมืองหาเสียงติดป้ายประกาศในการหาเสียงนะครับป้ายก็มีขนาดบ่เกินนะครับ
ครับ
130 คูณ 245นะครับจะมุมสูงมุมต่ำก็จะได้ก็ได้แต่ว่าห้ามเกินขนาดนี้
อืม ครับ
130 คูณ 245 นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนประกาศเนี่ยจะทำมาเกิน30 คูณ 42 เซนนะครับติดตามสถานที่ที่
ครับ
หัวหน้าส่วนราชการ กำหนดไว้นะครับ ซึ่งจำนวนป้ายนะครับ
อืม
หรือเรียกคัดเอาท์เนี่ยฮะ ก็จะทำผู้สมัครต่อหนึ่งคนเนี่ยสามารถ ทำได้บ่เกินจำนวน2เท่า
ครับ
ของเขตเลือกตั้งของตัวเองนะครับ สมมติว่าเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยมีหน่วยเลือกตั้งอยู่300หน่วยสมมตินะฮะ
ครับ
ก็ทำได้บ่เกิน2เท่าก็คือทำได้บ่เกิน600ป้าย
อื
นะครับจะติดบริเวณไหนก็ตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำหนดนะครับส่วนพรรคการเมืองเนี่ยทำได้บ่เกิน1เท่าของหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งณตอนนี้หน่วยเลือกตั้งของจังหวัดเชียงใหม่มีอยู่
ม ครับ ครับ
2,794 หน่วยนะครับก็คือทำได้ บ่เกินเนี่ยนะครับ
อื
ในส่วนตัว
ม
ประกาศก็คือขนาด30 คูณ 42 เซน
ครับ
ไปติดตามกระดานที่หัวหน้าส่วนราชการเปิดกำหนดว่าติดได้ ต่อ1ป้ายนะครับ1แผ่นต่อ1ป้ายเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเป็นสสแบบแบ่งเขตบ่เกิน2เท่า
ครับ
ของ หน่วยเลือกตั้งในเขตนั่นนะครับถ้าเป็นของพรรคการเมืองก็บ่เกิน2เท่า
อื ม ครับ
ของหน่วยเลือกตั้งในเขตจังหวัดนั่น
ครับ
เพื่อ
ส่วนจำนวนเพิ่นฮ้องแบบเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงอีมันก็ครับ
ครับ
ผู้สมัครหนึ่งคนจะต้องมีผู้ช่วยได้ประมาณกี่คนหอครับ
มีได้บ่เกิน20คนนะครับ
ครับ
20คนเนี่ยสามารถที่จะช่วยหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัน แจกใบปลิวไม่ใช่แจกใบปลิวดิแจกประกาศหรือแจกเอกสารแนะนำตัวนะครับ
ครับ ครับ
ห้ามไปโปรยนะครับจะไปปิวไปโปรยอีกมาได้มาให้โปรยครับมาให้โปรย
บ่ฮื้อโปรย ครับ ฮื้อแจกยื่นมือต่อมือต่ออัน
ให้แจกนะครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ ผู้ช่วยหาเสียงนี่ก็สามารถจะแนะนำหรือว่าที่จะ ไปหาเสียงนะครับหาคะแนนนิยมให้กับผู้สมัครได้
ครับ อืมแต่ข้อมูลตรงเนี้ยกกตต้องหู้ตัวมันก็ครับว่าผู้สมัครหนึ่งท่านมีผู้หาเสียงจอยหาเสียงจำนวนกี่คนและเป็นไผพ่อง
นะครับ ครับอันนี้คือทั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองก็ต้องแจ้งนะครับว่า
ครับ ครับ
ในกไก่ในขอไข่ในขอควาย20คนเนี่ยไขที่ เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับต้องมาแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
อืม ครับ
แล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยนะครับบุคคลเหล่านี้ก็สามารถที่จะให้เงินเป็นค่าจ้างให้อาหารให้หมวกให้เสื้อนะครับหรือว่าให้สิ่งของต่างๆเนี่ยในการที่จะ
ครับ
อำนวยความสะดวกในการลงหาเสียงนะครับ
ครับ อืม อันนี้ก็คือทำได้ นะครับสำหรับแต่ต้องเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งต่ออันเพราะยุคนี้มันจะมีสื่อออนไลน์นัก
หาเสียง ครับ ครับ
สังเกตได้ว่าทุกวันนี้เราก็จะแบบมีการไลฟ์ตัง เฟซบุ๊กอะไรอย่างต่างๆเอียครับพอมาถึงยุคนี้พอครับผู้สมัครสามารถใช้สื่ออันนี้ได้ก็คำมาเปิดไลฟ์ผมไอเอกนรินทร์ครับผู้สมัครเบอร์นี้พรรคนี้มีนโยบายอย่างนั้นได้ทำได้กันครับผอครับ
ครับอันนี้ผู้สมัครสามารถหาเสียงทั้งสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook
ครับ
TikTok นะครับทาง Instagram อย่างก็ตั้งที่มันเป็นสื่อโซเชียลมีเดียหรือจะหาเสียงทาง
ครับ
SMS ก็ยังได้เลย LINE ก็ได้ฮะส่งไปนะครับก็คือ
อืม ครับครับ
สามารถที่จะกระทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแจ้งวิธีการเหล่านี้นะครับที่อยู่ของ Facebook หรือเขาเรียกว่าเว็บไซต์หรือว่าที่เป็น
แอคเข้าช่องทางต่างๆที่เขาจะใจหาเสียงเนี่ยนะครับ
account ต่างๆครับ ถูกต้องฮะให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนเพราะว่าอย่างก็คือป้องกันการที่จะถูกบุคคลอื่นไปแอบอ้าง
อ๋อ ครับ
ถ้าหากมีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งทำมาได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือไปหาเสียงทางโทรทัศน์
ครับ
หาเสียงทางวิทยุนะครับ
อ๋อ
อันนี้ มันสามารถจะทำได้รวมถึงการนำดาราพิธีกรหรือนำคุณเอกเนี่ยไปช่วยหาเสียงเนี่ยมาได้ละเพราะคุณเอกเป็นสื่อมวลชนนะครับ
ครับ ครับ อื
อันนี้มาได้จะผิดกฎหมาย
ม ผมจะไปยืนรถแห่กับผู้สมัครแล้วก็จ่วยเปิ้นเอิญอย่างเอี้ย
ครับ
อันนี้คือเอกพิษผู้สมัครกับพิษเหมือนกันเอี้ยบ่ได้นะครับ
เอก ครับครับ ครับ ถือว่าเป็นคุณเอกเป็นสื่อมวลชนเนาะหรือดาราอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับ อืมแต่ตอนนี้ผอครับงานแต่งกันนักงานขาวดำก็มีอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าไปงานแต่งแล้วก็พิธีกรเชิญขอให้นายนี้มาอวยพรบ่าวสาวบนเวทีสักกำล่องอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยผิดก่อครับ
ครับ ครับ อันนี้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถทำได้นะครับที่จะไปร่วมงานแต่งงานบุญงานบวชงานขาวดำเนี่ยไปได้หมดนะครับ
ครับ ครับ
ขออย่างเดียวอย่านำ เงินหรือนำสิ่งของไปมอบให้กับเจ้าภาพนะครับ อย่าใส่ซองนะครับ
อืม
แต่ว่าหากเจ้าภาพเชิญ ท่านนะครับ
ครับ
ท่านเอกนะครับหมายถึงว่าท่านเอกแล้ว หมายเลข111นะครับ
ครับ
ไป
อวยพรบ่าวสาว
โอ้ย อันนี้ทำได้อวยพรได้นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ไปแนะนำขนาดนั้นนะครับเพียงก็บอกนายเอกนรินทร์เฉยๆนะครับไป
ครับ อ๋อ ครับ
วางผ้าไตรงานขาวดำ
ครับครับ
คล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าว หรือว่าเป็นประธานในกล่าวคำอวยพรให้เจ้าบ่าวสาว สามารถทำได้นะครับ
ใส่เสื้อมีเบอร์ต่อเก่า
ใส่เสื้อมีเบอร์ต่อเขาพึงระมัดระวังดีกว่า ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องร้องเรียนครับครับ
อ๋อแบบควรดีกว่าเนาะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ผู้สมัครก็บอกว่าจะเกรงหรือ บะยะอย่างเกิดนั่นก็คือว่ามันจะถือว่า อาจจะทำให้เครียดซีเรียสนะก็คือหาเสียงไปตามธรรมชาตินะครับ
ครับ อื ม
ที่สำคัญก็คือมันนำสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
มาเกี่ยวข้องในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ไม่นำดาราสื่อมวลชนมาช่วยในการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
ที่สำคัญก็คือมาให้เงิน หรือว่าทรัพย์สิ่งของอื่นที่คำนวณเป็นเงินได้ มาหาเสียงด้วยการให้จัดมหรสพงานรื่นเริงมาหาเสียงด้วยการมีเลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใดหรือว่าการใช้อิทธิพลขู่คุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จ
อื ม
หรือหาเสียงด้วยการใช้ถ้อยคำ บสุภาพนะครับใช้ถ้อยคำที่เกิดให้การยุยงแตกแยกในสังคมอันนี้บ่ควรจะหาเสียงแบบนี้นะครับ
ครับ อืม หมู่บ้านนี้เปิ่นกำลังมีเป็กตุเฮาสมัครเฮาส่งจั่งซอไป
<laughs>
ฮือเปิ่นม่วนกันนะก็บ่ได้นะครับต้องระมัดระวังกันตัว
มาได้ครับฮะ ครับครับ
อันนี้คือฝั่งของผู้สมัครผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเอกมั่นใจว่าตอนเนี้ยละอ่อนตีอายุครบมีสิทธิ์เลือกตั้งกันนักแล้วก็คนใหญ่หลายๆคนตีกำลังเป็นครีเอเตอร์มือใหม่
ครับ
สมมุติวันเนี้ยตอนเนี้ยคือวันถึงวันตีเลือกตั้งล่วงเอาวันตีเลือกตั้งก็คือ8กุมภาพันธ์
ครับ
ไปถึงละไลฟ์เลยครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งแล้วนี่คือบัตรเลือกตั้งของเราอันเนี้ยเนี่ยได้หรือไม่ได้ครับสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ทั้งหลาย
อ๋อ <laughs> อันนี้พึงระมัดระวังนะครับเป็นกฎหมายมันบอกว่าเพื่อ
ครับ
เผยแพร่บัตรเลือกตั้งนะครับ
ครับ
รวมถึงบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง
อื
ในการที่จะเผยแพร่นะครับซึ่งอาจจะทำให้การเลือกตั้งบ่สุจริตและเที่ยงธรรมและบ่ชอบด้วยกฎหมายตัวเองนะครับ
ม ครับครับ
ต้องขอความร่วมมือนะครับว่าอย่าไปทำนะครับ
ครับ ผมว่าตึกแข่ตรวจสอบรายชื่อป้ายตรงหันตั้งหน้าหน่วยเลือกตั้งอันนี้น่าจะแยะได้อยู่เหมือนกันครับว่า
ในทำได้
วันนี้มาเลือกตั้งแล้วนะอันเนี้ยตึกโตเอียะแต่เข้าไปตรงไงหันก็คือน่าจะเก็บมือถืออันอย่างไว้ดีกว่านะผอเนาะ
ครับทำได้ ถูกต้องครับเพราะว่าการลงคะแนน
ครับ
หรือการเลือกตั้งเนี่ยถือเป็นความลับนะครับในการที่จะกาใคร
ครับ
เลือกใครเนี่ยในบัตรเนี่ยต้องเป็นความลับ
อืม ครับกากบาทต่ออัน
ครับ
ชอบผู้สมัครคนนี้งามขนาดเลยใส่เป็นหุ่งหัวใจระบายอย่างดีอันนี้คือบัตรเสียแน่นอน
ครับครับ ครับบัตรเสียแน่นอนครับ
ครับ
รักนะชอบนะจุ๊บจุ๊บยังมาได้นะแทนที่จะได้
ก็บ่ได้อืม
คะแนนของผู้สมัครเนาะเขากลับกลายไปทำลายเปิ้นเหียนะครับมันก็ต้องกากบาทที่ถูกต้องคือกากบาทสองเส้นทับกันนะครับ
ครับ อืม ต่ออัน
ลงในช่อง
ครับ
ที่ทำหมาย เครื่องหมายเท่านั้นนะครับ
ครับครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังของตึงฝั่งผู้สมัครและก็ตึงฝั่งของผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคุณผู้ชมครับจังไหมเขาก็ตั้งเป้าไว้เนาะว่า
ครับ
ออกมาใจซิทธิ์กันนักหอครับปีนี้
ครับ ก็ตั้งเป้าไว้ 83% นะครับซึ่งเมื่อปี
ครับ
66 เนี่ยเรามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 81.98 เนี่ย
ครับ
เราเพิ่มอีกนิดนึงนะครับมาช่วยกันรณรงค์นะครับ
อืม
คิดว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งเองก็ออกไปหาเสียงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแน่นอน
ครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็พึงรักษาสิทธิ์ของตัวเองหน้าที่ของตัวเองในการไปกากบาทรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่
ครับ
ช่วยกันในการที่จะให้จังใหม่ของเขาเนี่ยได้ผู้แทนนะครับบัตรใบแรกเลือกคนที่ฮักนะครับใบที่สองเลือกพรรคที่ชอบ
ครับ
บัตรที่สามคือการออกเสียงประชามติ
อืมแต่เข้าไปเตือแรกได้สองบัตรก่อน
ครับ
ฮือเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ถึงได้บัตรตีเอาไว้
ออกเสียงประชามติ
ออกเสียงประชามติแฮม
เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับซึ่งก็ตอบมายากเพราะว่าจะถามแค่ว่าเห็นชอบ ไม่หรือไม่เห็นชอบ
หรือไม่เห็นชอบ หรือไม่แสดงความคิดเห็น
หรือไม่แสดงความคิดเห็น
ครับ
ครับผอของเฮากกตก็จะมีช่องทางให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างกันนักมีแอปพลิเคชันตัว
ครับ
ครับ
แอปพลิเคชัน Smart Vote อันนี้
สามารถโหวต
ครบเครื่องเรื่องเลือกตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับทั้งข้อกฎหมายทั้ง
ครับ
ตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งนโยบายของพรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในหั้นหมดเลยครับ
อืม ครับ
โหลดแอปพลิเคชันในมือถือนะครับสามารถรู้ว่าตัวเอง ใช้สิทธิเลือกตั้งอยู่หน่วยไหนได้ตัวหรือว่า
ครับ
บุคคลในครอบครัวที่มีทะเบียนบ้านอยู่เนี่ย
อื
โหเลยว่าท่านลงทะเบียนไว้ที่ไหนนะครับ
ม ครับ
รวมถึงอาจจะมีการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งก็ได้
ก็ในแอปนี้ได้ตัวเหมือนกันแอปเดียวครบจบทุกอย่างที่นี่
ได้หมดครับ
Smart Vote
Smart Vote ครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็บาอันก็คือถ้าอย่างเจียงใหม่เฮาก็สามารถติดตามได้ตั้งเพจสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเจียงใหม่ได้แห่งหนึ่งช่องต่างนะครับก็มีข่าวสารมีกิจกรรมอะไรอย่างก็จะอยู่ในเพจนี้ก็สามารถพอกอยกันได้ วันนี้ต้องขอบพระคุณจันนักครับผอ.นพดลสุยะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่จะได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้ ยินดีเจ้านะครับผอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ยังมีแหมหลายเรื่องที่ต้องเอามาบอกกล่าวกัน เดี๋ยวรอบต่อไปจะเชิญผอมาอู้จาในรายการเจ้านิติภาคเหนือนะครับย่างกันกำเดียวก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้าไปติดตามช่วงต่างๆ ของรายการกันต่อเลยครับ